เมื่อฟ้องคดีอาญาถูกต้องตามกฎหมายแล้วศาลจะดำเนินการอย่างไรต่อไป มาตรานี้จะแยกขั้นตอนการพิจารณาตามประเภทของผู้ฟ้องหรือโจทก์นั่นเอง เมื่อศาลได้ตรวจสอบฟ้องแล้วพบว่าถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายทุกประการ ศาลจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้ โดยแบ่งออกเป็น 2 กรณีหลักๆครับ กรณีแรกถ้าประชาชนทั่วไปซึ่งไม่ใช่พนักงานอัยการเป็นคนยื่นฟ้องคดีอาญาเอง ศาลจะต้องทำการไต่สวนมูลฟ้องก่อนเสมอ ไต่สวนมูลฟ้องคืออะไร เปรียบเหมือนการสกรีนเบื้องต้นหรือพิจารณาความน่าเชื่อถือของคดีก่อนจะรับฟ้องไว้พิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ ศาลจะเรียกโจทก์และพยานมาให้การ เพื่อดูว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าจำเลยน่าจะกระทำความผิดตามฟ้องจริงหรือไม่ ในขั้นตอนนี้จำเลยจะยังไม่ได้เข้ามาต่อสู้คดีเต็มตัว เพียงแต่อาจจะถูกเรียกมาฟังการไต่สวนมูลฟ้องได้ ตัวอย่างเช่น นายกถูกนายขทำร้ายร่างกาย นายกจึงไปยื่นฟ้องนายขต่อศาลด้วยตัวเองในข้อหาทำร้ายร่างกาย ศาลจะนัดไต่สวนมูลฟ้อง โดยศาลจะให้นายกเนี่ยซึ่งเป็นโจทก์นำพยานหลักฐาน เช่น พยานบุคคล หรือใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อศาล เพื่อให้ศาลพิจารณาว่าคดีมีมูล หรือมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือ พอที่จะรับไว้พิจารณาหรือไม่ หากศาลเห็นว่าคดีมีมูล ศาลก็จะประทับฟ้อง หรือว่ารับฟ้องไว้ และดำเนินการพิจารณาคดีต่อไป แต่ถ้าไม่มีมูล ศาลจะยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนี้เลย แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่า ถ้าคดีเดียวกันนั้น พนักงานอัยการก็ได้ฟ้องจำเลยในข้อหาเดียวกันอยู่แล้ว ศาลก็จะไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้องของโจทก์ที่เป็นราษฎรอีก ให้ดำเนินการตามกรณีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้อง กรณีที่ 2 คือถ้าพนักงานอัยการเป็นคนฟ้องคดีอาญา ซึ่งมักจะเป็นคดีส่วนใหญ่ เพราะอัยการมีหน้าที่ในการสอบสวนรวบรวมหลักฐานมาก่อนแล้ว ศาลไม่จำเป็นต้องไต่สวนมูลฟ้อง เพราะถือว่าอัยการได้ทำการตรวจสอบมาเบื้องต้นแล้วอย่างดี ตัวอย่างเช่น ตำรวจจับกุมนายแดง ในข้อหาลักทรัพย์ และรวบรวมพยานหลักฐาน ส่งให้อัยการ อัยการพิจารณาแล้วเห็นว่า มีพยานหลักฐานเพียงพอ จึงยื่นฟ้องนายแดงต่อศาล ศาลส่วนใหญ่ก็จะประทับฟ้องเลย ในกรณีนี้ศาลก็จะรับฟ้องของอัยการไว้พิจารณาได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้อง แต่ก็มีข้อยกเว้นว่า ถ้าเห็นสมควร จะสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องก่อนก็ได้ นั่นคือแม้ว่าจะเป็นคดีที่อัยการฟ้อง แต่ถ้าศาลเห็นว่าฟ้องของอัยการนั้น ยังมีข้อสงสัยในพยานหลักฐาน หรืออาจจะไม่แน่ใจในความน่าเชื่อถือ ศาลก็มีอำนาจสั่งให้อัยการนำพยานมาไต่สวนมูลฟ้องได้เช่นกัน แม้ว่าจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก มีกฎเพิ่มเติมสำหรับกรณีที่มีการไต่สวนมูลฟ้องไม่ว่าจะเป็นประชาชนฟ้องหรืออัยการฟ้องแต่ศาลสั่งให้ไต่สวน ถ้าในระหว่างการไต่สวนมูลฟ้องนั้น จำเลยยอมรับสารภาพว่าตัวเองได้กระทำความผิดจริง ศาลก็ไม่จำเป็นต้องสืบพยานต่อไปแล้ว สามารถ ประทับฟ้อง หรือว่ารับฟ้องแล้วก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอน การพิจารณาคดีเพื่อตัดสินได้เลย มาตรา 162 นี้ก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในขั้นตอนการพิจารณาคดีเริ่มต้น โดยเน้นย้ำถึงบทบาทของการไต่สวนมูลฟ้องที่เป็นกลไกสำคัญในการกลั่นกรองคดี เพื่อไม่ให้มีการฟ้องคดีโดยไม่มีมูลความจริง โดยเฉพาะในกรณีที่ประชาชนเป็นผู้ฟ้องเอง เพื่อปกป้องไม่ให้มีการฟ้องร้องโดยขาดหลักฐานหรือกลั่นแกล้งกัน